สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันเช้าวันนี้ ตีห้าครึ่งครับ วันที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดครับ นำข่าวมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ สี่กลุ่ม รับเงิน เหมือนที่เคยรับทุกเดือน รับวันที่เก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ครับ สี่กลุ่มดังกล่าวก็มีครับ ผู้สูงอายุครับ รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยปกติเขาจะจ่ายวันที่สิบของเดือน แต่วันที่สิบเดือนใดเป็นวันหยุดเขาเลื่อนเข้ามาจ่ายวันทำการก่อนวันที่สิบเดือนนี้ก็เลยจ่ายวันที่เก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับยังรับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุอัตราเดิมครับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พัน ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับกลุ่มที่หนึ่งครับรับเก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ครับ กลุ่มที่สองครับคนพิการครับรับเบี้ยความพิการ โดยผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบแปดปีรับหนึ่ง รับ หนึ่งพัน นะครับ ผู้พิการอายุสิบแปดปีขึ้นไปรับแปดร้อยครับ อันนี้กลุ่มสองวันที่เก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ กลุ่มสามนะครับ ผู้ติดเชื้อเอดส์ครับที่ขอรับความช่วยเหลือจากอบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนานะครับ จะมีการโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ เดือนละห้าร้อยบาทเก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ และกลุ่มสี่ครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกร้อยบาทครับโอนเข้าบัญชีคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับเด็กแรกเกิดถึงหกปีครับโอนหกร้อยบาทเก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ครับ ทั้งหมดคือสี่กลุ่ม จะได้รับเงินในวันที่เก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นเงิน รับเหมือนที่เคยรับทุกเดือนครับ สวัสดีครับ